สวัสดีเพื่อนๆนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aunderspace พบกันกับ Aunder Unbox ep.1 นะคะก็วันนี้นะเราจะมา unbox มาแกะกล่องให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าสิ่งของข้างในเนี่ยเป็นอะไรนะคะมาดูว่าเราสั่งอะไรมาเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยนะคะนี่นี่คือของที่เราสั่งมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะกัน Unbox
Wow!
โอเคนะคะก็ของนะคะก็มีประมาณนี้ ก็ในกล่องอ่ะ ก็มีห่อกันกระแทกมาให้ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองแกะกันกระแทกกัน แล้วก็มาดูว่าของข้างในนี้เป็นยังไงนะคะ ว้าว ก็เนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า three way นะคะ มี monopod stand แล้วก็มี tripod นะคะ นี่ ก็นี่จะเป็น ของเนาะ ก็ max load ก็คือสามารถรองรับน้ำหนักได้ ห้าร้อย กรัมนะคะ เป็นโพลีคาร์บอเนตนะสำหรับวัสดุหลัก น้ำหนักเนี่ยประมาณ สองร้อยสี่ กรัม แล้วก็ color black นะคะสีดำรายละเอียดตรงนี้ที่เขาแจ้งไว้นะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ อ๋ออันนี้นะคะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าบาทนะคะทุกคน เรามาดูว่าหนึ่งร้อยเก้าบาทเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว ว้าวก็เป็น สีดำนะคะนี่สีดำ แล้วก็อันนี้มีสายสายคล้องนะคะ สายคล้องไว้ให้ด้วย เป็นยังไงโอ้ นี่นะคะ นี่ก็จะมี กางหุบได้แล้วก็จะมีตัวปรับตรงนี้นะคะปรับให้มันแน่นไว้ไงเนี่ย ก็จะมีตัวปรับอีกอันหนึ่งตรงนี้นะคะ ใช้ยังไงเนี่ย นี่นะคะก็จะสามารถปรับหมุนเลื่อนได้นะคะ ก็ปรับ พับเก็บ ใช้ อย่างนี้ได้นะคะ ก็ยืดได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้อันนี้เป็นหนึ่งช่วงแขน ก็เกือบหนึ่งช่วงแขนเลยเนาะสมมติเราถ่ายอย่างเงี้ย แล้วก็ถืออย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นพลาสติกนะคะเป็นพลาสติก ก็เป็นไม้เซลฟี่เฉยๆนะคะไม่ไม่มีปุ่มกดไม่มีอะไรเลยนะ ไม้ถือ อุ้ย โอ้เพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ มันจะหมุนนี้ใส่เราสามารถหมุนหมุนออกมาอย่างนี้ได้นะ รูปมันก็จะเป็น ขาตั้งแบบสามขาแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนกลับเข้าไปเหมือนเดิมอย่างนี้ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ นี่ เป็นแบบนี้ตั้งแบบนี้เพื่อน โอ้ เจ๋งมากอ่ะ ก็คือ ตั้งแบบนี้ได้ แล้วพอเราจะเก็บแล้วก็เก็บหมุนออกแล้วก็ ใส่เข้าไปแบบนี้ หรือว่าเราจะทำเป็นแบบนี้ก็ได้นะทุกคน ทำเป็นแบบนี้ก็ได้ ก็คือถือแบบนี้ หรือว่าจะแบบว่า ถ่ายไกลตัวหรือว่า วิดีโอไกลตัวทำเป็นแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ โอ้เจ๋ง โอเคเดี๋ยวเรามาลองกับ Action Camera กันก่อน ก็อันนี้นะคะเป็น Action Camera นะคะเป็น Eken โฟร์ เค Plus นะคะ Eken เอช หก เอส นะ สำหรับใครที่มี Action Camera เนี่ยก็น่าจะมีตัวขั้วต่อขั้วอะไรนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเป็นอ่าเป็นร่องๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ เอาแบบนี้มาใส่ได้ ซึ่งถ้าใครมี Action Camera ก็น่าจะมีตัวนี้ที่เขาแถมมาให้อยู่แล้วนะ ก็ลองดูว่าเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราจะหันหน้าเข้าทางจอก่อนเนาะ ได้หรือเปล่า อ่าโอเคก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ แบบนี้ ระยะไกลแบบนี้ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาทดลองกันว่าการสั่นไหวหรือว่าถ้าเราแบบว่า จับแล้วก็เดินไปด้วยเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปติดตาม ภาพจากกล้องกัน ค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับ ไม้เซลฟี่ ตัวนี้นะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะหนึ่งร้อยเก้าบาทก็ คุณภาพตามราคานะคะแต่ว่าเราก็เอาไว้ถ่ายเวลาเราไปออกไปข้างนอกไปถ่ายรูปหรือถ่าย vlog อะไรเงี้ยนะคะก็สามารถใช้ได้ ก็โอเคเลยนะคะก็ตามเป็นมันได้หลากหลายมุมนะคะได้หลากหลายมุมมากเราสามารถปรับตามองศาตามที่เราอยาก อยากจะ ให้มันเป็นไปตามมุมตามองศาเวลาถ่ายของเราเราจะทำปรับยังไงก็ได้เพราะมันปรับมุมได้นี่เราก็มาปรับตรงนี้โอเคนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะก็ใครสนใจก็ไปซื้อได้นะคะมี หลายยี่ห้อแล้วก็หลายร้านเลยนะคะใน Shopee นะคะทุกคนไปตามซื้อกันได้แล้วก็อันนี้ก็ ซื้อที่ร้านใน Shopee เนาะก็ถ้าสมมติว่าใครสนใจนี่ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้นะคะของร้านที่สั่งเนี่ยไว้ใต้คลิปนี้นะคะถ้าใครสนใจก็เข้าไปชมเข้าไปดูกันได้เนาะหนึ่งร้อยเก้าบาทนะคะส่งฟรีเพราะว่าเราใช้โค้ด โอเคนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะ Aunder Unbox อี พี ที่หนึ่งนะคะก็ น่าจะมีประมาณเท่านี้นะคะก็ขาดตกบกพร่องประการใดก็ คอมเมนต์แนะนำติชมกันเข้ามาได้นะคะเราจะพัฒนาเรื่อยๆนะคะฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ในสเปกก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย